โอเคครับก็เป็นหมายทุ่งน้ำท่วมเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ แล้วก็เป็นหมายมหาชนเช่นกัน <laughs> อยู่ติดชายถนนเลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองกันดูกับกบยางโคราชา s ส ทู ครับ หมายมหาชนเลย มีตัวไหมเนาะ ลืมปรับกล้อง ลองดูแล้วกันครับ โดนเลยครับโอ้ย โอ้ยใหญ่ ไม้นี้จังหวะตีเหยื่อ ไปตกพอดีนะครับซัดเลยนะฮะ มันใสสวยครับ จังหวะตีเหยื่อไปตกพอดีนะครับไม้นี้ซัดเลยครับ ตอนใสสวยฮะ นี่ครับ โคราชา s ส ทู นะฮะสีส้มทองครับผม ใส่อ้วนๆเลยครับ นี่ฮะ โอเคครับ ใส่ดันโลนะตอนนี้นี่ครับ สวยๆเลยเต็มคำครับผม โคราชา s ส ทู ครับเหนียวนุ่มชุ่มคอแน่นอนครับผมสุดยอดมากครับ